ครีมลบยางมะตอย
สวัสดีจ้า นี่ทานอะไรคะ อันนี้คือผักกาดดองนะจ๊ะ ผักกาดดองจีนนะคะ หรือกิมจิจีนนะจ๊ะ อันนี้ต้มผักกาดจ้ะ ผักผักปลอดสารนะจ๊ะ ผักบ้านๆ ลูกชายทานไก่ทอดจ้ะ อ๋อ ลูกชายเดินมา ว่าจะปิ้นกล้องไปให้ดู สวัสดีครับ ปิดเทอมครับ อยู่กับแม่ครับ เคี้ยวตุ้ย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 เลยครับ กินไก่ทอดครับ ทุกคน ลูกชายกินไก่ทอดครับ ทุกคน ไปไปกินมากินข้าว <laughs> ลูกชายกินไก่ทอดครับ ทุกคนครับ แล้วทำไมต้องใช้เสียงแบบนี้ด้วยเนี่ย <laughs> ผักกาดดอยจ้า ผักกาดดอกจ้า ผักปลอดสารอีกแล้วจ้า สังเกตไหมคะว่าดิฉันไม่ค่อยกินเนื้อนมไข่ค่ะ ชอบทานผักมากกว่านะคะ เพราะว่าทานผักเนี่ยไม่เลี่ยนแล้วก็ร่างกายแข็งแรง เพราะว่าเป็นผักปลอดสารนะคะ ส่วนเนื้อนมไข่นั้นให้ลูกทานค่ะ เพราะว่าเราทานได้นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าถ้าเราทานเยอะมันก็จะเลี่ยนมากเลยนะคะ เราก็เลยเน้นเป็นผักนะคะ ไม่ค่อยเน้นเนื้อนมไข่นะคะ สำหรับลูกหรือเด็กนั้นเน้นเนื้อนมไข่ เพราะว่าเพื่อการเจริญเติบโตของเด็กนะคะ ส่วนเรานั้นแก่แล้วนะคะ อายุก็มากแล้วนะคะ ก็จะไม่เน้นเนื้อนมไข่นะคะ ก็เลยมาเน้นเป็นผักมากกว่านะคะ เพราะว่ามันดีต่อร่างกาย แล้วก็มันก็ไม่มีไขมันสะสม แล้วก็มันไม่ทำให้เส้นเลือดอุดตัน แล้วก็มันไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเป็นผักปลอดสารนะคะ วันนี้มาอาจจะมีสาระนิดนึงนะคะ สรุปว่าจะมาทานข้าวหรือว่าจะมามีสาระก็ไม่แน่ใจนะคะ โอเค เราลงมือทานกันเลยนะจ๊ะ อ๋อ แป๊บนึงมาถ่ายแป๊บเดียวเอง โอเคค่ะ ทานผักเยอะๆร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่รุมเร้านะคะ เด็กๆหรือ
ไหน
นี่มาดูใกล้นี่นี่
ลูกหลานของท่านสามารถกินเนื้อนมไข่เยอะได้ เพราะว่าเพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ และสมองนะคะ
โอ้นี่ลบ
ส่วนผู้ใหญ่อย่างเราและก็คนแก่คนเฒ่ากินผักปลอดสารดีที่สุดนะคะ เพราะว่าโรคจะไม่รุมเร้า แล้วก็เพื่อเส้นเลือดแล้วก็ไขมันต่างๆจะได้ดีต่อร่างกายนะคะ
เฮ้ยมันออกได้ไงวะ
วันนี้มาอาจจะมีสาระนิดนึงนะคะ
เออออกจริงด้วยอ่ะ
ทานค่ะ
นี
นี่ออกได้ไงอ่่ะ
บอกแล้วทีเด็ดนี่เห็นไหมเนี่ยเอาวิงวิงเลย
ผักกาดดองอันนี้ก็ดองเองนะคะ
เนี่ย เหลือเนี่ยยังไม่ออกหมดเลยนี่
ออกเหมือนเดิมนี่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 เห็นไหมเนี่ย
เออว่า
ทุบไปเลยยางมะตอยทุบทั้งวันก็เอาออกเหมือนเดิมบอกแล้วนี่ของดีมึงเอาเองเลย ที ที วาย ดีพัทยา
งั้นก็เช็ดให้หมดเลย เช็ดให้หมดเลย
ตัวเองก็เช่นไร
ตัวเองก็เช็ดให้หมด